บอกมาเดี๋ยวนี้ว่ามันเป็นใคร มันเป็นใคร บอกมาบอกมาว่ามันเป็นใคร บอกมาสิ บอกมา
อาแสง อือหือ
เท่าแก
นี่ เห็นพ่อไตรมาที่นี่หรือเปล่า
ไม่เห็นนี่ครับไม่ได้ไม่ได้มาหลายวันแล้ว
เอาแล้วเมื่อคืนก็ไม่ได้มาที่นี่เหรอ
เมื่อคืนเมื่อคืนนี้เมื่อ ไม่มีนี่ครับ
แล้วเขาไปไหนของเขานะ
อ๋ออ๋อเท่าแก่ คือเมื่อเมื่อคืนนี้มีคนมาถามหาไตรด้วย ผมก็เลยให้ไปหาที่บ้านหม้อ เท่าแก่มีอะไรป่ะครับ
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไร บ้านหม้อ
ฉันรู้ละ ไอ้สนิทใช่ไหม มิน่าล่ะถึงได้ไปหามันบ่อยๆแล้วอ้างว่าไปหาแม่สายหยุดอะ
คุณพี่
ที่แท้มันก็เป็นอย่างนี้นี่เองนะ ทำไม อืมมันดีกว่าพี่ตรงไหน มันดีกว่าพี่ตรงไหนฮะ ผู้หญิงอย่างเธอ ทำไมถึงได้เห็นก้อนกรวดดีกว่าเพชรไปได้ เธอมันก็เหมือนเถาไม้เลื้อยนะ อยู่ใกล้ใครก็รักคนนั้น อยู่ใกล้คนอื่นก็รักคนอื่น เสียแรงนะจะเป็นลูกผู้ดีแต่ไม่มียางอาย กากีชัดๆสวยแต่รูปแต่ใจซาม
คุณพี่ก็พูดเป็นอยู่อย่างเดียว ว่าที่ดิฉันไม่ยอมแต่งงานกับคุณพี่ก็เป็นเพราะดิฉันอยากไปอยู่กับผู้ชายคนอื่น ทำไมคุณพี่ไม่คิดบ้างล่ะคะ ว่ามันเป็นเพราะดิฉันไม่เคยรักคุณพี่เลย
แล้วมายอมมั่นกับฉันทำไมอ่ะ
เรามั่นกันเพราะผู้ใหญ่เห็นชอบ แล้วอีกอย่างหนึ่ง คุณพี่ก็น่าจะทราบดีนี่คะ ว่าดิฉันไม่มีหนทางอื่นเลย คุณแม่ของดิฉันก็สิ้นบุญไปแล้ว แม่เลี้ยงก็รังเกียจ ถ้าดิฉันไม่แต่งงานดิฉันก็ไม่มีหนทางไปไหนได้เลย ถึงแม้ว่าดิฉันจะเป็นลูกผู้ดีมีสกุล แต่ความเป็นลูกผู้ดีมันก็ทำให้ดิฉันเหมือนคนเป็นง่อยเปลี้ยเสียขา ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ถ้าไม่มีเงินทองติดตัว คุณพี่ไม่เคยทราบเหรอคะ ว่าที่ดิฉันผัดผ่อนเวลาครั้งแล้วครั้งเล่าไม่ยอมแต่งงานกับคุณพี่เพราะอะไร เพราะยิ่งนานวัน ดิฉันยิ่งแน่ใจว่าเราไม่ควรแต่งงานกัน อยู่ด้วยกันไปก็ไม่มีความสุข ทรมานใจกันเปล่าๆ
ฉันไม่เชื่อนะ
คุณพี่
ผู้หญิงเราอะ
คุณพี่ปล่อยนะ
แต่งงานไปก็รักผัวกันไปเองอะ บอกว่าเธอไม่ได้รักพี่แล้วเธอรักใครฮะ บอกมานะว่าเธอรักใคร
คุณพี่ต้องการตัวดิฉันเท่านั้นเอง แต่ไม่นานก็จืดจาง ไม่มีใครทนรักเมียได้ฝ่ายเดียวหรอกค่ะ และต่อไป คุณพี่ก็คงจะมีเมียน้อยได้ไม่ยาก ดิฉันเสียเอกที่ต้องอกไหม้ไส้ขม อยู่เป็นเมียหลวงหวานอมขมกลืนไปจนตาย
เดี๋ยว
คุณพี่ปล่อยนะ
เธอจะมาบ่ายเบี่ยงอ้างนู่นอ้างนี่ไปหน่อยเลยนะ ซ่อนชู้ไว้ที่ไหน แล้วมันเป็นใคร บอกมา จะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นน่ะ จนกว่าน้องจะบอกมา ว่ามันเป็นใคร บอกมันเดี๋ยวนี้ กระเกตกระเกต กระเกต ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นน่ะนะ
ปล่อยนะ
จนกว่าจะบอกพี่มาว่ามันเป็นใคร
เอา
ฮะ
คุณเชื้อ โอ้คุณคุณเชื้อขอรับ
กลับไปก่อนวันนี้ไม่รับแขก
คุณการะเกตขอรับคุณการะเกตขอรับ
ครูคะ ครูอย่าบอกเรื่องนี้ให้ใครทราบนะคะ ฉันต้องตายแน่ๆเลยถ้าใครรู้เข้า
คุณการะเกดไว้ใจกับผมเถอะขอรับ หมอหมอปล่อยผมหมอได้ยินไหมปล่อยผมนี่ผมต้องกลับไปนะหมอผมต้องกลับไปนี่ หมอไม่เข้าใจหรือไงว่าแต่ละนาทีมันมีค่าขนาดไหนหมอปล่อยผมสิ ปล่อยผม หมอผมต้องกลับไปนะหมอหมอปล่อยผมสิปล่อย
อย่าห่วงอะไรให้มากเลยนะครับคุณไตร ผมรับรองว่าคุณจะได้กลับ แต่ตอนนี้สุขภาพคุณเนี่ยยังคงจะต้องพักผ่อนอีกนิดหน่อยนะครับ ถ้าแข็งแรงดีแล้วเนี่ยรับรองได้ว่าคุณได้กลับแน่นอนครับผม
ไม่ไม่ผมไม่ได้จะกลับบ้านนะ ผมจะกลับไปหาคุณกาลเกตนะเธอคอยผมอยู่ผมผมทิ้งเธอไว้คนเดียวไม่ได้หมอปล่อยปล่อยผมสิผมจะกลับไปหมอได้ยินไหมเธอเธอคอยผมอยู่อะปล่อยสิ
คุณกาลเกตเป็นใครครับ
ก็ลูกสาวพญาอธิทูตนะสิ ผมรักเธอหมอผมรักเธอจริงๆ เธอถอนหมั้นของคุณเชื้อเนี่ยเพื่อผมนะหมอปล่อยผมเถอะหมอไม่เชื่อหมอหมอถามดรพยมก็ได้ ดรพยมไง ดรพยมอยู่ไหน แม่แม่ดรพยมผมต้องการพบดรพยมแม่ ดรพยมอ่ะแม่ แม่ปล่อยผม
อาการประสาทหลอนอย่างรุนแรงนะครับ ให้ยาแล้วเนี่ยอีกสักระยะหนึ่งคงจะสงบไปเองครับ
ผมผมไม่ได้ประสาทหลอนนะหมอหมอผมไม่ได้ประสาทหลอนนะนี่หมอหาว่าผมเป็นบ้าผมไม่ได้เป็นบ้านะหมอ ผมจะกลับไปพบคุณกาลเกตผมจะกลับไปพบคุณกาลเกต ปล่อยผมสิ ปล่อยผม ผมจะกลับไปพบคุณกาลเกต
คุณอนงนาถคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณนะคะอุตส่าห์มาเยี่ยม
เอ่ออาการเขาเป็นยังไงบ้างคะ
แข็งแรงขึ้นมากแล้วล่ะค่ะ หมอบอกว่ายังมีสับสนอยู่บ้าง แต่ไม่ได้ความจำเสื่อมนะคะ เขายังจำอะไรต่อมีอะไรแล้วก็ใครได้ดี เพียงแต่ว่าคงสนใจแล้วก็หมกมุ่นอะไรบางเรื่องที่มากเกินไป หายเครียดแล้วก็คงกลับไปทำงานได้ล่ะค่ะ รอสักพักหนึ่งนะคะเขายังหลับอยู่
เห็นจะไม่รบกวนละค่ะ ให้แกได้พักผ่อนนานๆจะดีกว่า
ไม่รู้เวรกรรมอะไรของดิฉันนะคะ มีลูกกับเขาคนหนึ่ง ก็ต้องมาเป็นอย่างนี้ ให้ฉันเป็นเองซะยังดีกว่า ฉันทนเห็นลูกทรมานแบบนี้ไม่ไหวแล้ว เวลาหลับก็เหมือนฝันร้าย เพ้อถึงคนโน้นคนนี้ ร้องเรียกแต่กง กับผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้
ผู้หญิงเอ่อชื่ออะไรคะ
กาลเกตหรือว่าอะไรสักอย่าง